สวัสดีครับสวัสดีครับมามาท่านผู้ชมมาผมได้ไปชุดหนึ่งนะครับ ก็ นะครับเหมือนเดิมครับตามตลาดนัดท่านผู้ชมนะมีหลายแผงมีหลายแผงนะผมต้องพูดเสียงดังต้องขออภัยนะพอดีมันมีเสียงเพลงเข้ามานะครับ สายวัดดวงนะท่านผู้ชมสายวัดดวงนะครับ เนื้อดีๆผมวัดดวงก่อนนะนี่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 รายการแรก อันนี้มียันด้วยมียันด้วยนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็น อ่าผ้าดีปิลิกนี่นะครับเนื้อหาแบบนี้หนึกนุ่มดีเกิน อ่ะต่อไปนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมโอ้โห น่าจะเป็นเกษานะครับรายการเนี้ยนะแต่ว่าเลี่ยมพร้อมใช้น่าจะเป็นของดีนะท่านผู้ชมนะยังไม่ทราบที่นะครับ ส่วนรายการนี้ก็เป็น อ่าพระเก่า อ่าพระเก่าท่านผู้ชมนี่นี่แบบนี้แหละแบบนี้แหละนะครับ มีรอยลั่นประมาณนี้นะมีรอยลั่นประมาณนี้นะท่านดูเองนะครับ เนี่ยผมพยายามจะอ่านให้ดูนะ อ่ะรายการต่อไปอันนี้ไม่รู้ที่ แต่ว่าอยู่ในเลี่ยมเก่าเนี่ยไม่รู้ที่นะท่านผู้ชมนะ อ่า ประมาณนี้แหละครับนะครับนี่ครับ อ่ะท่านดู สภาพพระอยู่ในเลี่ยมก็ประมาณนี้นะครับ ได้ตามสภาพนี้นะ วัดดวงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ก็จะเป็น พิมพ์พระประมาณนี้เลยครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์พระประมาณนี้แหละนะครับนี่นี่นี่ด้านในจะมีแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมออกแบบวัดดวงทั้งหมดเลยนะยกเว้นเหรียญนะครับเหรียญผมรับประกันให้นะ นะครับโอเคนะครับนี่แบบนี้ รายการต่อไปครับอันนี้จะเป็น อ่า นี่ครับโอเคนะท่านผู้ชมอ่านไม่ออกแล้วนะครับผมวัดดวงไปก่อน น่าจะมีประมาณหนึ่งรายการสองรายการสามรายการสี่รายการห้าหกเจ็ด เจ็ดรายการรายการนี้ชอบ เป็นเหรียญลักษณะเล็กๆหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะแบบนี้นะครับ ปีสองสองนะครับปีสองสองนะนี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สวยดีสวยดีนะครับแบบนี้นะนี่นี่นี่ นะครับ เสียงเพลงเยอะมาก นี่ผมขอยกขึ้นแบบนี้นะนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เม็ดแตงไม่ใหญ่มากนะอันนี้ก็ดูง่ายดีนะครับดูง่ายดีนะสวยงามดี อ่ะนะครับเดี๋ยวดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับขออนุญาตขยายนะ นะครับท่านผู้ชม อันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับดูเองนะอยู่ในเลี่ยมนะ นี่เดี๋ยวเอียงหามุมหาแสงก่อนนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะไม่รู้ที่นะครับวัดดวงอย่างเดียว อันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับนี่ วัดดวงวัดดวงนะครับ นี่ยังไม่รู้ที่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ขอให้ผม มีมุมผมจัดเสมอนะครับนี่ยังไม่ทราบที่นะครับ แต่ว่าเนื้อหาดีมากดูข้างดูข้างนะครับนี่รายการนี้นะ อ่าต่อไปรายการนี้ นี่ท่านผู้ชมดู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 นะครับ นี่ด้านหลังนี่ของดีเพียบเลยนะครับ รายการต่อไป อ่านี่นี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับด้านในจะมีฉลับนะ อ่าท่านดูตามภาพเลยนะครับผมก็อัดแล้วผมจะลงเลยนะ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เม็ดแตงผมดูชอบเลยนะครับแต่ดูง่ายเลยแบบนี้นะครับปีสองสองนะ นี่ราคากลางไม่มีนะครับอันนี้ได้สวยนะกัดฟันนิดนึงนะครับพอดีผมมีต้นทุนนะชุดเนี้ยนะครับ อ่าไว้ประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูในใน อ่าในกองพระบ้านๆเลยนะชุดนี้นะท่านผู้ชมบ้านๆเลยนะพี่ๆเขาได้มานะ นี่บ้านเก่าเสาโยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่านะครับนี่คือพาบ้านนะครับนี่ครับ เล่นพาไม่ออกมาก็ไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยบ้านไม่บ้านท่านดู นะครับพระบูชาเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะสองพันกว่านะเนี่ยพระบูชาแต่ผมไม่ถนัดนะท่านผู้ชม สองพันห้าเราดูแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับอันนี้ก็ไม่ยังไม่ทราบนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อนนะว่ายังไงต่อนะครับ นี่นะครับนะ รายการต่อไปดูไปเรื่อยๆครับ ดูสักประมาณสี่สาห้านาทีนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่แน่อาจจะดูยาวๆไปจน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 คลิปตัดกันแล้วกันเนาะ อันนี้ตลับเงินนะเนี่ยดูแล้วเนี่ยที่ไหนไม่รู้ หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ทราบที่เนี่ยอ๋อ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตลับเงินไหมพี่ น่าจะเป็นเงินหมดเลยมั้งเนี่ย นะครับ ที่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปีไหนเนาะต้องดูอีกรอบหนึ่งก่อน ตลับเงินอันนี้ใครเอ่ย อ่าต้องดูอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ทองคำ อันนี้เงินหน้าทองคำหรอมั้งเนี่ย อันนี้สี่พันกว่า อ่ะเดี๋ยวเราลงน้อยทำรังแต่พอตัวก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าจะมาดูก็มาดูที่ตลาดนัดวัดชาเคาะ นะครับศรีราชาวันพฤหัสกับวันอาทิตย์สองวันนะครับ เผื่อพี่เขายังไม่ได้ขายไปนะ อันนี้ก็ ลึกลับเยอะเลยนะ นี่ลึกลับเยอะเลย
อยากแก้ปวดไม่มี
เอ่อ
ทุกทีติดไว้นะ
ที่ไหนเอ่ยครับลึกลับดีเหลือเกินนะครับ
ไม่มีเลยมีแต่แซม
อ่าหมดแล้วมั้งพี่ๆนะครับ แผงนั้นผมก็ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวเขากำลังลงของกันวันนี้ผมจะไปรับเด็กน้อยแล้วนะครับเด็กนักเรียนนะครับรออยู่แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะอยู่ซื้อผ้าได้ไม่นานอยู่อัดคลิปได้ไม่นานนะครับท่านผู้ชมนะ เริ่มจะหิวข้าวแล้ว นี่นะครับ ที่เหลือก็ ดูไปท่านผู้ชม นะครับ อ่ะเดินมาซื้อเองนะครับดูกันเอาเองนะต่างคนต่างดูนะจ๊ะ อ่ะซ้ำอีกรอบนึง ต้องขยายเข้าขยายออกก่อน <laughs> นี่เป็นไงท่านผู้ชมนี่นี่นี่เม็ดแตงเล็กๆนี่เห็นไหมครับ อันนี้ปีสองสองนะครับนี่ครับ นี่ปีสองสองเนี่ยดูนี่เห็นไหมครับ อ่ะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ยังไม่ทราบที่นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนี่แต่ว่าสภาพก็ตามนี้เลยนะครับ สภาพก็จะมี แหว่งบ้างอะไรบ้างแหละแต่ว่าไม่ได้แกะเลย เขาอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้แหละครับนี่ครับแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเป็นพระบ้านๆนะครับ แบบนี้เลย อ่ะดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ สวยดีนะของดีเพียบเลยนะครับ ส่วนนี้เนื้อดีมาก ท่านดูเนื้อไปพร้อมผมผมดูครับ นี่ขอบข้างนะ อ่าด้านหลังนะครับด้านหลังประมาณนี้นะอ่าโอเคนะครับ เผื่อท่านไหนอยากจะวัดดวงก็ต้องวัดดวงแหละชั่วโมงนี้นะ ในนี้ผมออกแบบวัดดวงคนที่เคยซื้อผมไปก็ทราบดีแหละครับนะครับ อันนี้ไม่ต้องวัดดวงนะอันนี้แท้อยู่แล้วนะครับผมดูชอบเลยนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับ ท่านท่าน เข้ามารับชมผมก็ดีใจนะครับโอเคนะผมก็ลงคลิปเรื่อยๆนะหากท่านคอมเมนต์อย่างสุภาพหรือว่าส่งสติกเกอร์ใต้คลิปหรือว่ากดแชร์เนี่ยเวลาผมทำคลิปนี่คลิปเด้งเป้งไปหาท่านก่อนใครเลยท่านก็มีโอกาสได้เห็นคลิปผมก่อนใครนะไม่แน่นะครับอาจจะมีพระที่ท่านทราบหรือว่าท่านหาพระรายการไหนอยู่ก็นะครับอาจจะมีโอกาสดิวก่อนใครนะอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกับสวัสดีครับผม